สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันพฤหัสที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็พบกับผมก๊อฟนุ้ยอาจารย์ไพศาลนะครับ แล้วก็วันนี้มีคุณจีมาอีกครั้งหนึ่งเจอกันทุกวัน
สวัสดีครับผมจีพีรพลนะครับ
อ่า เจอกันทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็มาดูกันก่อนเลยนะครับ ภาพรวมตลาดในวันนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนไหวเป็นไงบ้างคุณจี เริ่ม
วันนี้ก็เริ่มเห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะครับในโซนเอเชีย
เริ่มเขียวๆครับ อืม
ก็เมื่อคืนนี้ทางฝั่งอเมริกาก็เริ่มเห็น bond yield ลงบ้างแล้วนะครับ
ครับ เมื่อวานเนี้ยต้องบอกว่าตัวเลข เอ ดี พี นะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาเนี่ย คือต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับ คือออกมาที่ระดับแค่โซนของประมาณ
ใช่
แปดหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือ
ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำมากในรอบหลายๆเดือนเลย
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ระดับ
ใช่
สามสิบสาม เดือนเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ครับ เพราะปกติมันจะอยู่แถบๆประมาณสักแสนห้าแสนหก
ใช่คือหลักแสนแต่อันนี้ต่ำแสน
หลักแสนแต่ว่า ใช่ มันก็เลยเป็นทำให้คนเริ่มกลัวแล้วว่า
นะครับ
เอ้า เฮ้ย อย่างนี้แปลว่าการจ้างงานภาคการ ไอ้ภาคเอกชนเนี่ย มันเริ่มตอบๆลงมาหรือเปล่าแล้วก็ทำให้ตลาดเริ่มมามองว่า
ใช่
เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่า ในในช่วงของ
ใช่ครับ
อ่า เดือนพฤศจิกายน เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยกลัวกันเยอะมาก บอนด์ยิวเองก็เลยเป็นลักษณะของการที่เริ่มวกลงมาแล้ว
ลดลงมาแล้ว
อ่า ก็ก่อนหน้านี้จริงๆมันขึ้นมาค่อนข้างแรงเนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอมันวกลงมาในลักษณะนี้เนี่ย มันก็คล้ายๆเหมือนว่าจากที่จะต้องพักฐานแหละ ไอตัวสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างมันก็เลยดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ตัวดาวโจนส์ก็ปรับบวกขึ้นไปร้อยกว่าจุดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า แล้วบวกกันหมดทั้งสามตลาดเลย ทั้งดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี แล้วก็ส่งอันนี้ อานิสงส์มาถึงตัวของตลาดหุ้นในโซนเอเชียด้วย ก็คืออยู่ในฝั่งของขาเขียวหมดเลยนะครับ
ใช่ เช้านี้ญี่ปุ่นก็ขึ้นแรงนำ
อืม
นำเพื่อนๆเลยนะครับเปอร์เซ็นต์กว่า
ก็เรียกว่าดูดี ก็ก็เป็น
ใช่
sentiment หนึ่งที่ดูดี แต่ว่าบ้านเราอ่ะ มันแอบแบบตุมุยติมินิดนึงนะ คือเหมือนว่า คือมันก็ไม่ได้
เพราะ เพราะว่าบ้านเรามีเอ่อ
อ่า
น้ำมันเยอะนะครับ
ใช่ บ้านเราคือโดนถ่วงวันนี้ คือมันจะดูดีถ้าเมื่อวานน้ำมันไม่ลงแรงนะครับ เมื่อวานน้ำมันแบบเนี่ยครับ
เมื่อวานเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงแรงนะครับ
ลงแรงมากนะครับ
เพราะว่ามีปัจจัยที่ อี เอ รายงานตัวสต็อกน้ำมันออกมา ซึ่งตัวนี้เป็นสต็อกน้ำมันสำเร็จรูปตัวเบนซินถูกไหมครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยปรับตัวลดลงมากสะท้อนว่าการบริโภคนะครับ การใช้น้ำมันในสหรัฐเนี่ย เอ่อ ชะลอตัวลงนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันให้
อืม
เอ่อ ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงแรง เอ่อกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในคืนที่ผ่านมานะครับ
ใช่ จริงๆก็ถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี้ยตัวของการประชุม OPEC Plus เองเนี่ยเมื่อวานมีเรื่องการประชุม OPEC Plus ด้วย
ครับ
ก็เหมือนเดิมก็คือคงนโยบายลดการผลิตเหมือนเดิมนะครับก็ลากยาวไปเลยจนถึงปีหน้านะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องกระแสข่าวว่าซาอุจะเตรียมเพิ่มกำลังผลิตหรือเปล่า
ครับ อืม
มาด้วยเหมือนกันซึ่งผมว่าไอ้ key นี้ก็เป็น key หลัก key หนึ่งเลยที่ที่ทำให้ราคาน้ำมันมีลักษณะของการที่ปรับตัวลงเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเคยคุยกันแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยซาอุเนี่ยนะครับเขาอยู่เขาก็เปิดเผยรายงานมาเลยว่าปีหน้าเขาคาดว่า demand มันเยอะ
ครับ
มันแปลว่าที่เราเคยคุยว่าระวังนะว่าน้ำมันมันจะลงเพราะว่ามันแปลว่าเขารู้แล้วว่าเขาขายได้เขาก็ต้องผลิตเพิ่มแต่ตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีการเล่นข่าวมาแล้วว่าโอเคอาจจะมีการการผลิตเพิ่มนะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยวันนี้ด้วยความที่ถ้าเราดูราคาน้ำมันส่งเนี้ยเอาเทคนิคมาคุยนะคือมันลงมาแรงจริงแต่มันก็อยู่ที่แนวรับพอดีแล้วมันก็ไม่หลุดหัวเดิม
อืม ครับ ครับ ใช่
แปลว่ามันพอคาดหวังการ rebound ได้บ้าง
ใช่ ระยะสั้นๆเราอาจจะเห็นการ rebound เพราะว่าเมื่อคืนเองก็ลงแรงด้วย
อ่า ใช่เมื่อลงเนี่ยสมมุตินะว่าวันนี้มันเด้งกลับขึ้นมาตรงโซนสักหกสิบเจ็ดเหรียญไอ้แปดสิบเจ็ดเหรียญเนี่ยแปดสิบแปดเหรียญมันก็เป็นไปได้นะ
ครับ ครับ แปดสิบแปดได้เป็นไปได้
มันก็เป็นไปได้ฉะนั้นผมว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้นะครับไอ้อย่างตัวปตทสผตกลงมาค่อนข้างแรงเนี่ย
อืม
มองอีกแนวนึงเนี่ยมันก็น่าจะเด้งนะ
ครับ
คือหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นจังหวะของการขายแล้วคือเราแนะนำขายตั้งแต่ร้อย
อืม
ร้อยเจ็ดสิบมาขายโซนเนี้ยผมว่าไม่ทันนะ
ใช่ ใช่
คือมันจะต้องเป็นโซนของการล้อเล่น rebound แล้วซึ่งโอเคถ้าเราดูตามเทคนิคแนวรับมันก็อยู่ตรงบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ครับ ห้าสิบอ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าอย่างไรก็ตามคือจุด stop loss ต้องอยู่ตรงนี้คือฮายาลุโลนี้
ครับ ร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยคือถ้าหลุดปุ๊บเรา
ครับ
cut แต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันลงมาอย่างงี้มันก็แอบหน้าเด้งคือลุ้นว่าน้ำมันมันจะเด้งอะ
ครับ
เล่นแบบเล่นสั้นๆอย่างนั้นแต่ถ้ามันถ้าน้ำมันหลุด
อืม
แล้วก็ไอ้นี่หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดด้วยเราก็ cut
เราก็เลิกแล้วเนาะ
อ่าเราก็เลิกอันนี้แปลว่า
หลีกเลี่ยงเลย
คือถ้าน้ำมันหลุดไอ้ตัวนี้นะแปดสิบสี่เหรียญเนี่ยผมว่า
ครับ โอ้มี มีโอกาสไปถึง เจ็ดสิบหก ได้เลยเนาะ
อ่าใช่มันแปลว่ามันจะต้องลงมาพักฐานแรงแล้วฉะนั้นวันนี้หุ้นไทยจริงโดยรวมผมว่ามันก็เป็นฝั่ง
ใช่
rebound แหละแต่ว่าโดนโดนพลังงาน
โดนอะไรกดไว้ เนื่องจากบ้านเรามี
ตกมา
sector ตัวนี้ที่มีน้ำหนักในเอ่อ
อ่า หนักเยอะมาก
น้ำหนักใน Market Cap เนี่ยค่อนข้างมาก
ใช่ประมาณ
นะฮะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่ประมาณยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ยี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะบวกลบแถบๆนั้น
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ่วงไว้นิดนึง
อืม ครับ
นะครับสำหรับตัวตัวภาพรวมก็ประมาณนี้ส่วนสำหรับภายในประเทศไม่มีอะไรใหม่นะคุณจีวันนี้จะมีเรื่องตัวเลข
ครับ
ซี พี ไอ
พี ไอ นิดนึง
ก็คือเงินเฟ้อแต่ว่ามันออกมามันก็
อ่าแต่คิดว่าไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนะ
ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราดูราคาทองกันนิดนึงดีกว่าครับเมื่อคืน
ได้ครับ
ราคาทองเองก็ทำท่านะ จะพยายามฟื้นตัวขึ้นบ้าง เนื่องจากว่าตัว ยิว เองเนี่ยนะครับ เริ่มปรับตัวลดลง
อืม
ก็เลยมองว่า คุณก๊อฟมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้บ้างไหมฮะ
และมีโอกาสในการเด้งนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นแนวรับที่เมื่อวันอังคารผมให้ไว้ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบ
ครับ
เนี่ยลงมาพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ผมว่าน่าสนใจในการเปิดสถานะ long
อืม
นะครับคือมันลงมาอยู่ในจุดที่มันมันน่าจะโอเค แล้วก็เนี่ยทุกอย่างมันพร้อมนะ bond yield ก็เริ่มลง
ครับ bond yield เริ่มลงลง
dollar index
ครับ
ก็เริ่มที่จะ
ก็เริ่มวกหัวลงมาบ้างเหมือนกัน
วกแล้วอ่า dollar index ก็เนี่ยเริ่มเริ่มแล้ว
นะ ใช่ ตัวดอลลาร์เองเนี่ยมีปัจจัยอย่างหนึ่งนะฮะที่ตัวค่าเงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยแต่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อดอลลาร์
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นปัจจัยที่ตลาดคาดว่าทาง บี โอ เจ เองเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาแทรกแซงค่าเงินตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าเป็นระดับที่อ่อนค่ามากทดสอบเอ่อไฮของรอบที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นระดับที่ตัวเงินเยนเนี่ยอ่อนค่ามากผิดปกตินะ
อืม
เนื่องจากการที่เขาเองเนี่ยไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลย
ครับ
ก็เลยเป็นปัจจัยที่การที่กดเงินเยนลงมาให้แข็งเนี่ยก็จะทำให้เงิน ยู เอส อ่อนลงไป
ใช่เหมือนกัน
เป็นคู่เปรียบเทียบทันที
แต่ประเด็นคือมันจะอ่อนได้มากแค่ไหนดีกว่า
นะครับ ใช่เอาเป็นว่าในระยะสั้นเองเนี่ยมีโอกาสอ่อนได้แล้วกัน
เพราะว่า อืม ครับ
เนาะอืม
อืม เพราะว่าก็เยนมันก็อ่อนปวกเปียกของมันเรื่อยเนอะอันนี้ก็คือเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณการแบบ
ใช่ เริ่มกลับขึ้นมาแข็งได้ระยะสั้นๆเนาะ
สั้นๆเพราะว่าแทรกแซงแต่ว่าเนี่ยแต่ถ้าหลุดไอ้นี่ก็
ครับผม เริ่มใช่ ก็มีโอกาสลงมายาวหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะ
ก็ยาวเหมือนกันนะ แต่ต้องดูว่าว่ามันจะเอาไหวแค่ไหนนะก็ต้องดูก็ไอ้พวกนี้ตอนนี้ไอ้พวกมันเริ่มเห็น
ใช่ครับ
turning point ของเกือบทุกอันเลยเพราะทั้งตัว
ใช่ครับ
bond yield
ใช่
นะทั้งตัว dollar index นะครับตัวค่าเงินเยนยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าเราดูอีกอันหนึ่งคือตัวของค่าเงินยูโรเองก็ก็อยู่ใน
ครับ ยูโรอืม ก็วิ่งตามทิศทางของ dollar index นั่นแหละ ที่จะเริ่มกลับตัวแล้ว
อ่า ใช่
เพราะนั้นจุดตรงนี้ถ้าเข้าซื้อเองก็มีจุด cut ที่ที่น่าสนใจ
ใช่ มันเหมือนกับมัน
อืม
downside มันจำกัดเนี่ย ถ้าจะต้องเล่นนะ ต้อง cut ก็ low ตรงเนี้ยครับ
หนึ่งจุดศูนย์สี่เนาะ
ศูนย์สี่ห้าเนี่ยนะครับอ่าศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้าแถบๆเนี้ย
อืม ศูนย์สี่ อืม
ถ้าหลุดปุ๊บก็
ใช่
cut แต่ถ้าไม่หลุดมันก็น่าจะเด้งอ่ะ
เปิด
แต่เด้งก็เด้งในกรอบขาลงนะ
เปิดใช่ ครับผม
อืมประมาณนั้น
ก็ยังมีแกลบให้เล่นพอสมควรแหละ
อืม
นะสำหรับคนที่ชื่นชอบค่าเงิน
ใช่ครับ อืม ทีนี้ก็ตัวส่วนตัวตลาดบ้านเราเนี่ย ผมว่าจุดเนี้ยก็น่าลุ้นนะครับ คือหนึ่งมันมาลงที่แนวรับพอดีเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ และเด้งกลับได้ แต่มันจะดูดีกว่านี้เยอะมาก ถ้ามันไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ได้ หรือไปปิดแถบๆนั้น
ครับ
ลองคิดดูนะ ถ้ามันไปดึงยืนขึ้นเหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ย ไอ้แท่งเทียน weekly เนี่ย มันจะทำรูปแบบเป็น
ครับ
hammer
ครับ
อ่า แล้วก็ indicator มันจะให้ภาวะเป็น bullish divergence นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันยัง ถ้ามันยังปิดท่าเนี้ย ผมว่ายังดูไม่ดีขนาดนั้น
อืม
นะครับ เราก็รออาจจะต้องรออะไรรอ ถ้าขึ้นไปปิดตรงนี้ก็ดูดีอีกอย่างนึงคือการจังหวะยก low ของ daily เนี่ยจะดูดี แต่ว่าการ rebound รอบนี้ ผมเชื่อว่าถ้าปิด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ไปยืนเหนือเนี่ย มันจะ rebound ได้บริเวณโซน หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ก็คือไอ้เส้นสีเขียวเนี่ย
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถ้ายิ่งยิ่งตรงนี้ขึ้นไป ไอ้ตัวค่าค่าเฉลี่ยตรงนี้มันก็จะดึงขึ้นไปด้วยนิดนึง
อืม
ก็จะอยู่แบบสิบห้าแหละ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์อ่ะ
เออ ครับ
มันจะประมาณหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ปิดท่านี้นะ มันก็ rebound ได้แค่เนี้ยคุณจี หนึ่งสี่ร้อยสี่สิบอ่ะเจ็ดสิบกว่า
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบอืม
นี่จะนิดเดียว ฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ควรจะต้องไปปิดให้เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ให้ได้
ใช่
นะครับ ส่วนหุ้นไทยที่เราแนะนำผมว่ายังเหมือนเดิมคือไม่ได้แตกต่างก็คือพวกของกลุ่มตระกูลที่เราคิดว่าผลประกอบการไตรมาสสามมันจะดีตัวแรกเลยก็คือตัวของ บี บี แอล ก็ยัง perform ไม่ดีแล้วก็ไม่ลงด้วยไอตอนที่ตลาดลงกันแรงๆไอตัวนี้ก็แข็งมากแล้ววันนี้ก็พยายามที่จะดึงขึ้นมา
แข็ง ครับ
อ่าทำ new high ใหม่อีกแล้วแต่ว่า movement หรือ momentum ในการขึ้นมา new high ยังเหมือนเดิมนะครับก็คืออยู่ที่เดิมอ่ะผมเชื่อว่างบไตรมาสสามยังดูดีดอกเบี้ยก็ยังขึ้นอยู่ฉะนั้นก็ยังไปได้อีกสองตัวก็จะเป็นตัว
อืม
เค ซี กับ ฮาน่า ก็เช่นเดียวกันก็ยังค่อยๆ perform ขึ้น
ตัวนี้อาจจะได้ประโยชน์จากการที่เงินบาทอ่อนด้วยบ้างส่วนหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ครับก็ค่อยๆแกว่งขึ้นไปครับแนวต้านห้าสิบแปดเหมือนเดิมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว
นะ
เค ซี อี ไอตัว ฮาน่า ก็เหมือนเดิมครับยังยืนเหนือสิบวันได้เบรกไปแล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาในโซนด้านบน
มีโอกาสทดสอบไฮได้ไหม
ไอ้นี้ก็ผมว่ามีนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือที่เราเลือกอ่ะสามตัวเนี่ยเราเชื่อผลประกอบการไตรมาสสามดี
อืม ครับ
อย่างตัว เค ซี อี กับ ฮาน่า เนี่ยก็คือผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อืม
แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่าง ฮาน่า เนี่ยผลประกอบการตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองเขาโดดเด่นมากไตรมาสสามก็น่าจะเด่นต่อ
ครับ
แล้วก็ภาวะ chip shortage อะไรในบรรดาพวกของจีนก็เริ่มผ่อนคลาย
ครับ
นะครับภาพรวมการส่งออกในช่วงของปลายปีเนี่ยก็น่าจะดีกว่าช่วงของที่แล้วด้วยฉะนั้นก็ผมว่าพรุ่งนี้ยังไปได้นะครับก็ยังไปได้
อืม อืม
โอเคก็หุ้นไทยประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูคำถามแต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูหุ้นต่างประเทศกันนิดนึงนะเจอคุณจีต้องเจอหุ้นต่างประเทศบ้าง วันนี้คุณจีมีตัวไหนมานำเสนอฮะ
ครับก็เมื่อกี้คุณก๊อฟได้แนะนำหุ้นไทยไปแล้วนะฮะวันนี้ก็มีหุ้นต่างประเทศมาแนะนำท่านนักลงทุนด้วยเหมือนกันวันนี้ชื่อของหุ้นอาจจะอ่านยากนิดนึงนะฮะเนื่องจากเป็นภาษาอิตาลีนะครับแต่ว่าจดทะเบียนที่ใช่ใช่วันนี้เราโกอินเตอร์นิดนึงแต่ว่าเอ่อตัวนี้จดทะเบียนที่ตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับนิวยอร์ก
อืม อิตาลีเลยนะคุณจี อ่า
นะตัวนี้ชื่อว่า Ermenegildo Zegna นะครับ อ่านยากนิดนึงนะอ่านยากนิดนึงเราเรียกว่าเซนเซนย่าก็ได้นะตัวสั้นๆตัวเนี้ยทางด้าน
อ่านยาก ซีจี เอ็น อ่า
Fundamental เองเนี่ยมี upside ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เองเนี่ยมีปัจจัยบวกทางด้านพื้นฐานอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาเนี่ยเพิ่งเข้าซื้อกิจการนะฮะเอ่อตัวเอ่อ
ครับ
Tom Ford แบรนด์ Tom Ford นะครับซึ่งทุกคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นผมเชื่อว่ารู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดี
ครับ อืม
เอ่อแต่ว่าเขาซื้อในส่วนที่เป็นแฟชั่นนะครับก็คือส่วนที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยจาก Tom Ford มาจากเอ่อบริษัทเอ่อ Estée Lauder นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะหนุนนำให้เขาเองเนี่ยมีรายได้ที่เติบโตโดดเด่นจากปีก่อนๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยตัวเซนย่านะครับเขาเองเนี่ยก็มีแบรนด์ในเครืออีกสองอันก็คือตัวแบรนด์เซนย่าซึ่งตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ custom make suit ซึ่งเขามีจุดเด่นก็คือการที่เขามีโรงงานทอผ้าโรงงานผลิตเส้นด้ายโรงงานที่ผลิตสิ่งทอต่างๆเป็นของตัวเองทำให้เขามีจุดเด่นในเรื่องของผ้าวูที่โดดเด่นทำให้ตรงนี้เนี่ยสามารถจับกลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงในภูมิภาคต่างๆเช่นจีนนะครับญี่ปุ่นหรือว่าตะวันออกกลางซึ่งตรงนี้มีอัตราการเติบโตที่สูงมากในระดับ
อืม
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือ Thom Browne แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แฟชั่นในระดับระดับกลางๆซึ่ง เอ่อตัวนี้จะฮิตในประเทศสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสเติบโตค่อนข้างสูงในระดับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี margin ที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามเรามองว่าตัว Ermenegildo เอ่อ Ermenegildo Zegna ตัวนี้เนี่ยเออผมเองก็อ่านไม่ค่อยถูกนะ
สัญญาสัญญา
นะเซนย่าตัวนี้เนี่ยมีอัตราการเติบโตที่สูงมากนะจะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวรายได้เขาเองเนี่ยเติบโตมาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยังโตขึ้นไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านผลกำไรเนี่ยจะเห็นว่าปีนี้เติบโตค่อนข้างมากถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเขามีตัวหนุนนำก็คือการซื้อกิจการทอมบาวเข้ามานะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เองเนี่ยก็ยังโตต่อถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้นะครับเรามองว่าเป็นตัวที่มีความน่าสนใจในเชิงพื้นฐานค่อนข้างมากเลยนะเหมาะกับการลงทุนในระยะสั้นกลาง
อืม
แล้วก็บางท่านที่ชื่นชอบในกิจการที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นก็อาจจะชอบที่จะลงทุนในระยะยาวด้วยนะครับ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าไปมองในเชิงพื้นฐานคุณก๊อฟมองว่าเป็นไงบ้างครับ
คือพื้นฐานเนี่ยจริงๆผมว่าจะถามคุณจีเหมือนกัน
อืม
คือหนึ่งนะผมเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศตอนนี้มันเป็นมันก็ดูดีมีโอกาสเป็นเป็นโอกาสในระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันได้กระจายเรื่องของการลงทุน
ครับผม
อย่างเช่นอย่างเราอยากลงทุนหุ้นแฟชั่นในบ้านเราอะแทบจะไม่ค่อยมีตัวไหนนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นสมมติถ้าเราอยากลงแฟชั่นมันก็จะไปอยู่ในพวกของตระกูลมิ้นท์ตระกูลอะไร
อ่าใช่
แต่มันก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่แบบเยอะหรือโดดเด่นคือหมายถึงว่าถ้าแฟเราจะเอากลายเป็นแฟชั่นอะมันจะไม่มี
เป็น pure แฟชั่น อืมครับผม
แต่เนี้ยถ้าเราไปลงในต่างประเทศได้อย่างน้อยมันก็กระจายไปให้เราได้โอเคนะลงพอร์ตลงอะไรบ้างมันก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่ง
ใช่ แล้วยิ่งเป็นแบรนด์ high-end แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่า
อืม
margin ดีแน่นอนนะครับ
ใช่แต่ว่านี่วันนี้ผมมีคำถามมาถามคุณจีเหมือนกันก็คือว่าเนี่ยอย่างแต่ว่าประเด็นเราเห็นแล้วหลายหลายหลายสัปดาห์บางทีเรา global trade เนี่ยเราหยิบยกตัวหุ้นต่างประเทศอยู่หุ้นอเมริกาเราจะเห็นตัวหนึ่งที่มันมีความแปลกหรือบางทีทำให้นักลงทุนไทยไม่กล้าอย่างเช่นเนี่ย
ครับ
พี อี
ครับ
ห้าสิบกว่าเท่า
ครับ
พี บี ห้าเท่าอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันสูงมากนะ
สูงมาก
สูงมากๆเลยแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้กันเกือบ
มันเป็นอย่างนี้ เป็นจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับเป็น nature ของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ
ทุกตัว อืม
ที่พี
อืม
อี จะสูง book value จะสูงนะครับ ปันผลจะต่ำ
อืม
เนื่องจากว่านักลงทุนให้คุณค่ากับการเติบโตในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างมากกว่าตลาดหุ้นไทย
อืม
บ้านเราเนี่ยที่ พี อี ค่อนข้างต่ำ เพราะว่าจะเห็นว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย Set Index แทบจะไม่ไปไหนเลย
เราไม่ไปไหน อืม
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งนะครับ ในขณะที่เราไปดูว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนในระดับโอ้หลายเท่านะ
คือมันไหลตลอดอ่ามันเหวี่ยงขึ้นตลอด
ใช่ ยิ่งไปดูหุ้นที่เป็น tech เนี่ย เราจะเห็นว่า พี อี พวกนั้นเนี่ยเป็นร้อยเท่า แต่ว่าการเติบโตในรอบ
อืม
สิบ ปีเนี่ยเป็นพันเท่านะครับ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็การ พี อี พวกนี้มันเป็น พี อี ที่อยู่บนความคาดหวังแหละเนาะ
ใช่คือจริงต้องบอกว่าหุ้นมันโกสคือบางบางทีน้องทุนถามว่าเออทำไมหุ้นพวกหุ้นอเมริกามันแบบมัน
ใช่คุณโกด
พี อี อะไรมันแพงเลยคือเนี่ยต้องบอกว่าคือเขาอะโกสตลอดคือแล้วมันโกสเยอะไอตัวผลประกอบการของเขาเนี่ย
ใช่ ครับ
มันก็โต
อย่างกราฟนี้คือ NASDAQ ถูกไหมครับ
อ่าเนี่ย ใช่ฮะ
อ่า เราลองไปดูกราฟ NASDAQ เมื่อกี้ จะเห็นว่าประมาณปี สองพันสิบห้า เนี่ย <coughs> นะครับจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่พันจุดเท่านั้นเอง
สี่พันจุด
แต่ตอนนี้ประมาณ
หมื่นสาม
หมื่นสามพัน พีคที่ หมื่นหก
บ้านเราอ่ะ
พัน เราไม่ไปไหนเลยนะครับ
<laughs> บ้านเราอยู่นี่
ปีสองพันสิบห้า ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย
เออ บ้านเราไม่ไปไหนอ่ะมันก็เลยแบบ
เพราะนั้นพี อี ที่สูงเนี่ยแน่นอนนะฮะว่ามันค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับการเติบโตในระยะข้างหน้า
มันก็สะท้อนถึงว่ามันมันอ่า ใช่ใช่ครับ
นะ ทีนี้เรามาดูตัวเอ่อเทคนิคอลของเอ่อเซนย่าบ้างเป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อฟ
อืม เทคนิคอลของเซนย่า ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูในภาพที่เป็น weekly เนอะ
ครับ
มันก็เหวี่ยงขึ้น
ครับ
ก็เป็นขาขึ้นแหละ ก็คือยังเรียกว่าเป็นขาขึ้นนี่ทำ
ขาขึ้น อืม
high ไปแล้วนะครับ นี่ทำ high ไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
ใช่
ชั้นตรงนี้เป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการย่อตัวพักฐาน
ใช่ ใช่
ฉะนั้นมาดู daily กันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มันพักอยู่นะ
ครับ
daily มันก็ลงมาโดนกดด้วยไอ้การพักฐานตรงนี้ยังยังโดนกดอยู่แต่ว่าตรงนี้ก็ได้ลุ้น
อืม ครับ ครับ
ว่าจะอาจจะยก low แล้ว
อืม
อ่าอาจจะยก low แล้ว ฉะนั้นก็ผมว่าได้ลุ้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรารับเนี่ยแถบๆนี้ผมว่าทยอยเก็บได้แหละนะครับ เราคัดมาให้แล้วในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็โซนเนี้ยถ้าหลุด สิบสาม นี้อาจจะต้องไปก่อน
อืม
แล้วค่อยพิจารณาในการลงทุนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ หรือบางท่านที่ถือยาวหน่อยอาจจะวางจุดคัดให้ไกลลงมาหน่อยก็ได้
อ่า นะครับ
นะครับ
ถ้าถือยาวหรือว่าถ้าเป็นรอสายแบบเตรียมสะสมก็ข้างล่างนี้เลย
อืม ครับ
ก็ตรงนี้นะ
ครับ
ก็คือนี่จุดคัดสำหรับคนถือยาวก็คือว่าลงมาฉันทยอยทยอยเก็บแล้วหลุดนี้ค่อยคัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ก็ค่อยลงมาลึกๆหน่อย
ก็แล้วแต่
อืม
nature ของนักลงทุนแต่ละท่านเลยว่าลงทุนสั้นลงทุนยาวแค่ไหนเนาะ
อืม นี่แต่ถ้าดูตัวตัวผลประกอบการเนี่ยตัว revenue ปีหน้ามาตอนนี้
น่าสนใจเลยเนาะ
Bloomberg Consensus ทำไว้บวกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ว่ากำไรตัวดีนะ
นะครับ ในหุ้นอ่ากำไรปีดปาร์ตเลย
อย่างที่บอกว่าได้ ใช้แรงหนุนจากทอมบาวเข้ามาแล้วก็ตัว
พอกำไรมันเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ แล้วก็ทอมฟอร์ดด้วยเนาะอืม
ถ้าเป็น net income อ่า net profit ก็ถือว่าเนี่ยมันจะมันจะมีอย่างเงี้ยแหละ ไอตัวหุ้นต่างประเทศอ่ะมันจะบางทีกำไรมันจะค่อนข้าง
ใช่โตหวือหวาน่าสนใจ
คือมันมันโตอ่ะอ่า มันจะไม่เหมือนหุ้นไทยมันจะโดน
ก็เลยทำให้พี อี เขาซื้อขายบนความคาดหวังแหละ
อ่า ประมาณ
ใช่ครับ
นะครับ ก็ได้อยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว
ครับ
นะครับ เอาเป็นไว้ตัวเลือกในการกระจาย
ใช่ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเออร์เมอร์จิโดเซนยานะครับ
กระจายความเสี่ยงอ่า นะครับ มาจูโร่สัญญา
สำหรับท่านใดนะครับ ที่คิดว่าอยากลองดู performance ว่าเราเลือกหุ้นมาเป็นยังไงบ้างจริงๆเรามี
อืม
paper ที่เอ่อเป็น performance ที่เราเลือกหุ้นมาเป็นรายเดือนนะครับ
ครับ
นักลงทุนสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของ aira เนี่ย
นี่นี่นี่
แล้วก็เข้าไปดูได้นะครับจะเป็นตารางเอ่อ
นี่ก็
performance monthly นะครับ
อ่า ครับ
ครับ อ่ะ อันนี้คุณก๊อฟเปิดให้ดู
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ก็คือเนี่ยมันจะมีเราจะอัปเดตทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ว่าไอ้
อ่าทุกๆเดือนครับทุกเดือนใช่
ทุกเดือนทุกเดือนที่เรา ที่เราแนะนำไปว่ามีตัวไหนบ้าง
ก็จะเห็นว่าหุ้นเก่าๆเนี่ย อย่างเช่น Tesla เนี่ย เราได้ take profit ไปแล้ว ตรงนี้นักลงทุนที่ซื้อตามเราตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็จะได้กำไรไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อืม
เอ่อตัวถัดมาเป็น Mastercard ก็ take profit ไปแล้วกำไร สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองดูตัวที่
อืม
stop loss ขาดทุนก็มีนะครับ อย่างเช่นเอ่อตัว Disney เนี่ย ตัวเนี้ยก็เราก็วาง stop loss ขาดทุนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะจะเห็นว่าผลกำไรเขาค่อนข้างเหวี่ยง
ก็คือ อืม
แต่ทำได้ดี
ใช่ ตอนนี้ตารางนี้เรามีเพิ่มมาแล้ว ก็คือเรามีเพิ่มช่องโน้ตเนี่ยว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้าง อ่าเตรียม
ใช่
take profit เตรียมอะไรบ้าง แต่ก็คือแบบ
ใช่
ผมว่าโอเคนะ
เป็น
ก็คือ คือเป็นตัวช่วยที่แบบเอาช่วยได้ว่าว่ากระจายเป็นยังไงบ้าง
กระจายความเสี่ยงของนักลงทุนแหละนะสำหรับใครที่คิดว่าเออหุ้นไทยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็ตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นเอ่อฮ่องกงตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะเห็นว่า
นะครับ อืม ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้
maximum return อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นระดับที่น่าพอใจเลย
คือเดี๋ยวเราว่าถ้าเราเจอตัวไหนที่มันน่าสนใจ เดี๋ยวเราก็จะเอามาหยิบยกมาเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่ครับ
อ่าเพื่อเป็นตัวเลือกอีกอันหนึ่งในการประกอบการพิจารณา
ใช่
เพราะตอนนี้แค่หุ้นไทยอย่างเดียวไม่อยู่แล้วมันต้อง
ใช่
มันต้องกระจายออกไปเพิ่มมากขึ้นอืม
สำหรับใครที่ไม่ค่อยรู้จักหุ้นต่างประเทศก็ติดตามเราได้ทุกวันพฤหัสนะครับ
ได้ครับ โอเคนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ เราก็จะมาดูในเรื่องของการตอบคำถามหุ้นกันนะครับ สวัสดีทุกท่านก่อนๆนะ ทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีคุณพีทนะครับ สวัสดีคุณอธิภา สวัสดีคุณแม่ สวัสดีคุณนิพาพรนะ สวัสดีคุณป่า สวัสดีคุณปัทมนด้วยนะครับ อ่า ดูคำถามนะครับ ตัว แอล เอช น่าสนใจไหม มีคุณจีมาพอดี แอล เอช เป็นไงบ้าง คุณก็ดูคุณก็ดูอสังหาอยู่นี่
แอล เอช ใช่ ครับ แอล เอช ช่วงนี้อาจจะทรงไม่ค่อยดีนะผมว่า
อืม
ตัวนำตลาดก็
พื้นฐานเป็นไงคุณจี
พื้นฐานจริงๆตัวนี้เราไม่ได้ cover โดยตรงนะครับ
อ่า
แต่ว่าเบื้องต้นเราคิดว่า Pre-sale น่าจะชะลอตัวลงบ้างนะครับ
อืม
อืมเพราะว่าตัวบ้านเดี่ยวเขาน่าจะเปิดโครงการน้อยนะครับอืม
ยัง อืม
จริงๆตัวที่น่าสนใจสำหรับเราเราก็จะมี เอ พี นะสุภาลัย
ถ้า ทำไมถึงว่าถ้าเกิดว่าสนใจตัวที่เป็นพวกอสังหา
ใช่ครับ
คือตัวที่คุณจียังมองว่า โอเคมันยังพอ
ใช่ในเชิงพื้นฐานนะเออ
ได้นะอ่า เพราะมันยังพอได้
ก็จะมี เอพี
เอพีสุภาลัย
สุภาลัยนะครับ แล้วก็โอลินะครับ
แล้วพวกนี้ก็คือรอซื้อ
รอซื้อ
อ่า รอซื้อ อย่าพึ่ง
ครับ
ตอนนี้คือถ้าเราดูกราฟนะ ทุกตัวเลยนะครับ
ทุกตัวจะไม่ค่อยดีเพราะว่าอย่างที่บอกครับช่วงนี้ดอกเบี้ยสูง
ยังดูไม่ค่อยดี โอลิ
นะครับ
อ่า ดูโอลิ แต่โอลิก็
โอลิก็เริ่มตั้งไข่ได้นะ
เริ่ม เริ่มเริ่มสร้างฐาน
ครับ จริงๆโอลิมีปัจจัยบวกอย่างหนึ่งคือไตรมาสนี้เขาจะมีการรับรู้ Big Lot นะครับจากการที่เขาขายโครงการใหญ่สามโครงการนะครับ
อืม
เข้าเอ่อเป็นโทเค็นขายใน Bitkub แล้วก็ ทีดีเอ็กซ์
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่า RealX นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผู้ลงทุนก็ต้องลงทุนยาวนะฮะสิบปีก็จะได้ผลตอบแทนตามที่เขากำหนดเฉลี่ยก็ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีแรก หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาโครงการที่เข้าไปขายในเหรียญเนี่ยแล้วก็เอาห้องไปขายแล้วก็จ่ายเงินคืนเป็นคล้ายๆกับปันผลให้กับนักลงทุนนะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ RealX ก็ตรงนี้สามารถซื้อในตลาดรองในเอ่อ ที ดี เอ็กซ์ หรือว่าเอ่อตัวใน Bitkub ก็ได้
บิตครับ
ซึ่ง ที ดี เอ็กซ์ เองเนี่ยทุกท่านเองก็สามารถเปิดบัญชีกับทาง aira ได้นะครับ
อืม ได้ครับ ส่วนในตัวนี้ก็เนี่ย แต่ถ้าโอลิเนี่ย บางคนหูเห็นคุณจีขายน้ำ น้ำหูไหลไฟดับอยู่
ใช่
<laughs> นิดนึงก็คือว่าแต่รุ่นนี้เราไปก่อนนะไอ้ เก้าจุดแปดเนี่ย
อ่าใช่ วางคัดนิดนึงเก้าจุดแปดแต่ตรงนี้เป็นระดับที่น่าสะสมนะครับสำหรับโอลิ
นะวางไว้นิดนึงนะครับ อืม แต่สำหรับตัว เอ เอช ยังก่อนเนอะมันมันยังมันยังเป็นขาลง
เออ แอล เอชเรายังแนะนำว่าเฉยๆไว้ก่อนนะอืม
แลนเฮาก็ไหลลงต่อเนื่องเลยคือถ้ามันจะมีเด้งมันจะมีตรงไอ้ตรงเจ็ดจุดห้าตรงเนี้ยมันเป็นเป็นโลตรงเนี้ยมันอาจจะเด้งบ้างแต่ว่า
ใช่ เก้าจุดเจ็ดจุดห้าเออเจ็ดจุดห้า
มันผมเชื่อว่าเด้งก็ไม่ได้ไปไกลมากก็คือถ้าเป็นถ้าเราจะเล่นนะสำหรับถ้าเราเล่นมันก็พอมีโอกาสที่มันจะเด้งเพราะมันลงก็ลงมาอยู่ในภาวะที่เป็น oversold แล้วคือลงมา เจ็ดจุดห้า เนี่ยโอเคมันก็เล่นรับได้แล้วก็เด้งขึ้นมาเจอมาสัก เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็ขายก่อนแต่ว่าถ้าเราเล่นตรงเนี้ยคือถ้า เจ็ดจุดห้า หลุดก็ต้อง cut เหมือนกัน
ครับผม
ท่านคือเข้าเร็วออกเร็ว
ครับ
นะครับแค่นั้นเพราะว่ามันแค่แค่อาจจะมีจังหวะของการ rebound แต่ผมเชื่อว่ามันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ได้เปลี่ยนทิศทางหรือไม่ได้เป็นขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้ยังไม่สุดอ่ะนะครับก็มีเด้งบ้างแค่นั้นเองนะครับอ่าทีนี้ตัว ซี บี จี ซี บี จี มันยืนตรงนี้ไม่ไหวอ่ะคือผมผมลุ้นให้ยืนตรง เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบแปดจุดห้า ให้ได้แล้ววันประเด็นคือมันยืนไม่ได้แปลว่ามันจะมีจังหวะในการพักมาได้อีกระดับหนึ่งเลย ซึ่งเวลามันลงมาทำท่านี้พักอีกทีนึงมันอาจจะไหลลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ เจ็ดจุดสอง
อืมครับ
ผมไม่ค่อยเชื่อมั่นใน
เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ไอ้ไอ้ตรง เจ็ดสิบห้า ฟิโบนัชชีที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เป็นตัวเลขแบบแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไอ้ตรง
<laughs> ครับ
สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยตรง เจ็ดสิบสอง บาทกว่าเนี่ย
ครับ
อันนี้น่าลุ้นเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าหุ้นมันจะขึ้นดีนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอตัวของ ซี พี จี เนี่ยมันจะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันไอ้สิบ วีคได้ตลอดคือสะท้อนภาพการฟื้นตัวหรือ rebound ได้ตลอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะมันราคาไปปิดต่ำกว่า สิบ วีคเนี่ยมันจะต้องพักซึ่งเวลามันพักมันคงไม่พักแค่นี้มันจะต้องพักลึกหน่อย
ครับ อืม
ฉะนั้นก็แนวรับแรกอะมันไปอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คือผมว่าตัวนี้ถามว่าแนะนำไหมคือแบบเนี้ยคือรอดูไปก่อนเลยรอว่าไอ้เจ็ดสิบสอง
ครับ ครับ ต่อราคาเยอะๆเลย
เนี่ยอ่าต่อไปก่อนแล้วก็รอดูว่าไอ้เจ็ดสิบสอง เนี่ย เจ็ดสิบสองจุดห้า เนี่ยมันจะเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็ค่อยไปพิจารณาในการเข้าแต่ถ้าเกิดเอาไม่อยู่เนี่ยมันก็คือเดี๋ยวรอดูแนวรับต่อไปคือตรงเนี้ยคืออย่าพึ่งนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องรีบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าตัวของต่อไปก็จะเป็นตัวของกันกุล กันกุลก็ยังเป็นขาลงครับแต่ว่าโซนนี้ลงมาทำ low ก็อาจจะมีจังหวะกระตุกเล่น rebound บ้างแต่ rebound ขึ้นมาก็เนี่ยครับ low ไอตัวของแนวต้านอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะเป็นแนวต้านขึ้นมาก็ก็ลดของนะครับ ซี เค อ่า ซี เค ลงมาที่ ยี่สิบ ก็มีจังหวะเด้งบ้างนะครับก็ลงมาเหมือนทำตัวรูปแบบที่เป็นตัว อ่า throwback นะครับก็คือเส้นแนวโน้มขาลงก็นี่ขึ้นมาพูดจริงๆทำทรงนี้ก็ดูดีนะ
ดูดีในวีคเนาะ
อ่าดูใน week นะก็ลุ้นแท่งเขียวอ่ะก็มีลุ้นแต่ว่าตรงเนี้ย มันจะต้องไปยืนเหนือ ยี่สิบจุดเจ็ด ให้ได้ก่อนครับ
ครับ
ถ้าไปยืนเหนือ ยี่สิบจุดเจ็ด ได้เนี่ย มันในแท่งไอสัปดาห์หน้าเป็นแท่งเขียวเนี่ยโหมีลุ้นในการที่ฟื้นมาก็แนวต้านดีก็
สวยเลยล่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ครับ
จริงๆตรงนี้ก็ถือว่าหนึ่งไม่น่าขายแล้ว
อืม
นะไม่น่าขายแล้วแต่ว่ามันจะเด้งไปไกลเท่าไหร่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเตรียมทยอยซื้อสะสมหรือถ้าซื้อปุ๊บจุดในการ
ครับ
stop loss ต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
สิบเก้า อ่า สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ตัว เค ซี เค โอ เอส พี
ครับ โอ เอส พี นี่ก็ลงแรง
นี่ลงมาทำโลแล้วพื้นฐานน่าจะ
ใช่ ทดสอบโลเลย
ไม่ไหวนะอย่างนี้มันมันดูแล้วเหมือนมันมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละ
อืม ใช่ ทรงคล้ายคาราบาวเมื่อเมื่อกี้เลย
อ่าอันนี้ลงแบบอย่างนี้แบบ
ลงหนักกว่าด้วย
แล้วหลุดสามเหลี่ยมมาแล้วด้วยมันผมว่ามีโอกาสในการทำโลเนี่ยทำโลต่ออีกฉะนั้นแบบนี้เราหลีกเลี่ยงไปก่อน
ครับ ทำโลได้ด้วย อืม หลีกเลี่ยงไปก่อนนะ
หลีกเลี่ยงไปก่อนอย่าอย่าพึ่งแบบอย่าพึ่งไปเอานะครับหาหน้าเมื่อกี้เหมือนเดิมก็คือก็ยังแกว่งขึ้นได้มีจังหวะในการย่อบ้างยืนเหนือสิบวันตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับหมดนะครับมันอาจจะต้องพักบ้างแต่คือลงมาก็เป็นจังหวะย่อรับ อี เอ เอ ก็แค่ rebound ลงมาทำ low
ครับ
low ปุ๊บเด้งขึ้นมา rebound ก็เจอตรงนี้ก็เจอ low เดิมแล้วก็สิบวันก็ห้าสิบเอ็ดบาทสองห้านี่ก็เป็นแนวต้านฉะนั้นขึ้นมาก็ลดของ
ครับ อ่อนแรงลงต่อ
อ่าลดขึ้นมาก็เด้งอ่ะคือคือเด้งอ่ะเด้งขึ้นมาเราก็ต้องปลดของออกนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปยุ่งเขาเหมือนกัน
ครับ
K-Bank K-Bank ก็ผมยังมองเหมือนเดิมนะผมยังไม่ชอบ K-Bank นะครับคือถ้าในกลุ่มตระกูลแบงค์เนี่ยเราชอบ บี บี แอล คือเราไม่ชอบ K-Bank นะครับหรือ เอส ซี บี จริงๆผมเชื่อว่าก็ยังดูดีกว่า K-Bank ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็
แต่
จังหวะในการเก็บก็คือตัวอื่นไม่
ครับแต่ เอส ซีบี
K-Bank
อาจจะกราฟไม่สวยเนื่องจากอาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของเขา
อืมฮะแต่ว่าเนี่ยมันก็คือมันลงมาอย่างนี้มันเด้งขึ้นมามันก็เจอสิบวัน
ครับ
มันอาจจะย่อบ้างแต่ย่อผมว่าก็แอบน่าเข้าแต่ว่าให้ระวังจุด stop loss ไปที่หนึ่งร้อย
อืม
นะครับหนึ่งร้อยตรงนี้หลุดปุ๊บก็คัดถ้าไม่หลุดก็โอเคมันก็เหมือนจะพยายามสร้างฐานบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะดูดีมากกว่าหุ้นจีนน่าสนใจหรือยังคะ
อืม จริงๆในระยะสั้นเรามองว่าหุ้นจีนเองเนี่ยยังมีปัจจัยเฉพาะตัวที่ค่อนข้างเยอะ เช่นปัญหาภายในประเทศนะครับ ปัญหาเอ่ออสังหารวมถึงค่าเงินต่างๆระยะนี้เองเนี่ยอาจจะยังปรับตัวขึ้นไม่ได้มากนักนะครับ
อืม อืมผมมองอย่างนี้คือผมผมมองในในทางเดียวกันก็คือว่าในในช่วงเนี้ยถ้าเอาหุ้นจีนนะไม่ได้เอาฮ่องกงนะ
ใช่ ครับ
คือมันก็ยังดูไม่ได้ดีหรอกแต่ว่ามันก็แอบแบบน่าเก็บ
ใช่ น่าสนใจ
แบบ
ในเชิงมูลค่า
ใช่ในเชิงมูลค่าที่มันลงมาแรงๆแล้วก็มันเราเราคือมันเหมือนว่ามันเป็นจุดวัดคือมันเป็นจุดคล้ายๆว่าจะวัดใจว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น
อืม ใช่
turning point ของของจีนหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะว่ามันลงมามันก็มีความน่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดว่าโอเคว่าตรงนี้มันเป็น
ใช่
turning point คือมันอาจจะเป็นจุดที่แย่ที่สุดแล้วแล้วเดี๋ยวพอปีหน้าเขาจะเริ่มฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ครับ
มันก็เรียกว่าก็โอเคอะแต่ว่ามันถามว่ามันมันเป็น
น่าสนใจ
turning หรือยังมันยังนะ
ยังครับ
อ่ามันยังฉะนั้นมันก็เรียกว่าเราตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราศึกษาได้
ใช่ ครับ
ว่าเราอยากจะไปลงตรงไหนแต่ประเด็นก็คืออ่ะหุ้นจีนปกติมันไม่ได้ลงกันง่ายๆมันก็อาจจะต้องไปลงฮ่องกงแทนหรือไปซื้อกองทุน
หุ้นตัวไหนอย่างไร ใช่ ครับ
A share อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ก็เลือกเป็นรายตัวนะครับ
อืมเรื่องอะไรตัว
หรือว่าต่อราคาได้ก็ต่อราคาอีกหน่อยดีกว่านะครับ
แต่ว่าใกล้แล้วแหละคือมันมันเป็นจุดที่มันใกล้แล้วผมว่าผมว่าแบบแบบโอเคมาเหมือนกับเห็นสัญญาณแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้คลิกหรือมันยังไม่เคลียร์ขนาดนั้น
อืม ครับ ใช่ ครับ
ตัวสุดท้ายทีม G ที เอ็ม จี โอ้ ที เอ็ม จี ก็ยังเป็นขาลงนะครับ แค่มันลงมาตรงนี้มันอาจจะมีเด้งบ้าง แต่ว่าผมว่าก็นิดเดียวไม่น่าสนใจอ่ะ คือเด้งมาก็ขาย
อืม
นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังยังไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ
ยัง
ก็มีโอกาสในการลงต่อเยอะเลยอ่ะ
อ่า
ก็คืออาจจะเด้งแล้วก็ลงต่อ ก็แบบนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ
ครับผม
อืม ก็ประมาณนี้
ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันได้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาอัปเดตภาพรวมตลาดกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ผมกับคุณจีลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เชื่อ